สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับคุณอะไรนี่เลย เจ้าของเพจของเรา zagolfgap ครับ วันนี้เขาจะเล่นตัวอะไร เดี๋ยวถามก่อนอวตารแปลกเหลือเกิน ฮัลโหลได้ยินปะครับ
ได้ยินดี
ฮัลโหล ไม่ได้ยินน่ะ
ได้ยินป่ะ
โอ้โห ไม่เบามาก
ได้ยินป่ะ
ได้ยินแต่มันเบา
ชัดยังชัดยัง
อะไรของมึงเนี่ย ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร ซื้อของอยู่ครับ อย่าเพิ่งไปรบกวนสมาธิเขาครับ
ชื่อเนี่ยแหละชื่อกูเนี่ยแหละชื่ออะไรล่ะโหลได้ยินป่ะดังไหมไอ้สัตว์
บอกว่าเขาจะมีปัญหากับไมค์นะ เอา อย่าไปถือสาครับ แม่งก็ปากดีงี้แหละ วันนี้มาเล่นตัวอะไรครับคุณ
ดังครับฮะ
วันนี้คุณมาเล่นตัวอะไร
เอาไอ้สัตว์เห็นไหมล่ะอมาลา
มันดีไหมฮีโร่ตัวเนี้ยมันดีไหม
อ๋อมันก็เกรียนดีนะ ว่า
<laughs> แล้วคุณจะออกอะไรอะออกโคเด็กวะ โคเด็กอะออกวะ
จะออกเอ็นเอเลยหรือว่า
<laughs> เอาให้สมชื่อเพจแล้วหน่อยดีฮอนเกียน ออกโคเด็กเลย
มันเกรียน
<laughs> เดี๋ยวดูเขาเล่นกันไปครับ
กระตุก
นี่เล่นในโหมด
ว่า
CM นะครับ เล่นแบบไม่ตายแล้วไม่เสียตังค์ครับ เน้นฮาครับ เราเล่นมาเกียนก็เล่นแบบนี้แหละ อันนี้โหมดอะไรเนี่ย CM ป่ะเนี่ย
น่าจะไม่รู้สิไม่ได้ดู
อะไรนะ CM เหรอ ใช่เปล่า
ไม่ได้เอ้ยไม่ไอ้สัตว์มาอย่างดีนะ
ไมค์เขากากครับผมไล่ให้ไปซื้อไมค์ใหม่แม่งเลย
ขอโทษทำไมไม่ดี ยังไงคุณ ก็เก็บไปได้หนึ่งนะครับ เราจะเก็บเป็นสองหรือไม่เก็บเป็นสองหรือไม่ เก็บเป็นสองหรือไม่ เก็บเป็นสองหรือไม่
โอ้โห double tap ครับแม่งไม่น่าเชื่อว่ามันจะได้โอ้เดี๋ยวถามเขาก่อน ฟุก นี่หว่า <laughs> เฮ้ยออกบล็อกก่อนเลยอ่ะ
เรื่อย
อันนี้เขาก็ น่าจะออกเป็นบล็อกก่อนเลยมั้งโอ้โหพี่เดโกรธมาครับโกรธมาไม่รู้โกรธมาจากไหนมาถึงบินยัดหน้าเลยยังไงกดเลือดเติมไหมครับ เลิกลากันไปเอายังไม่เลิกยังไงครับรู้สึกว่ากลางจะขึ้นมา เอาพี่เด ยังไงเนี่ยไม่โดนตายครับไม่เป็นไร ระเบิดยัดหน้าไม่เป็นไรโอ้โหพี่เดเปิดเกาะโชเซียนอ่ะ อ้าว อันนี้เขาเรียกว่าเก็บซากหรือเปล่า ไม่รู้ดิ ระเบิดยัดหน้าครับแต่ผมว่าแม่ง ตายแน่ๆครับ ว่าไงคุณตายไหมตายกาก
อย่างเกรียนเลยว่ะเหี้ยแม่งกระตุกอ่ะไม่เห็นแล้วมันกระตุก
โอ้โหข้ออ้างไอ้เหี้ยคนกากชอบอ้างแบบเนี้ย
มึงดูปิงไหมสัตว์
ดูไม่ได้เว้ยกูดูไม่ได้ อันนี้ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรมาวาร์ปนอกบ่อปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหครับโดนเต็มหน้าระเบิดโอ้หลบได้ครับ
แม่งเอ้ย
ยังไงไล่ต่อไหมหมาตามไปแล้วโอ้โหเรียบร้อย
ตายยังไม่โตไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหอัพอันติไหมอะเราเล่นเกรียนๆอย่าอัพอันติดิ
เออว่ะลืมเนาะ ลืม
ครับเจอลิงยังไง ลิงไม่สนใจลาเลยอะ
บอกแม่ง
รู้สึกว่าลิงจะมี รูนแว้นอยู่นะมันเลยกล้ามาทำแบบนี้
เหี้ย
นั่นไง ยังไงโอ้ยลิงทำซ่าครับตายเฉยเลย
ดีทำดีเอาเลยเอาต่อเลย
อันนี้โอ้เขาบูได้ครับเขามีเกิดใหม่ ว่าก็ฆ่าไม่ได้ครับ
ผิดสเต็ปไปหน่อยเดียวอ่ะ
อะไรอะทำอะไรอะเสียอันติฟรีเลยอะ
ไม่ทัน
เด็กๆไปน้อง
อ๋อวาเดนยังตามไปเก็บได้ เอาไม่ออกบล็อกก่อนแล้วเหรอ โอ้ยอัพนกเองเลยครับแหมเป็นคนดีจริงๆเลยอะ
โอ้ยตายแล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ shit เขาเรียกว่าการแบ่งปัน เข้าใจว่า เขาเรียกว่าการแบ่งปันนะจ๊ะ
ผมมาแล้ว เป็นไงดูแบบไม่มีเสียงไปตอบไลน์ เพื่อนมา เอาแล้วครับพีเดเตอร์พีเดต่อยเอ้ยพีเดเตอร์พีเดพีเดเตอร์นั่นแหละดูของพีเดมีขวดเลือดอันนึงยังไงครับปล่อยหมาไปแล้ว บึบโอ้โหอุ้มแม่เจ้า โหดจังเลยอะคุณทำไมคุณโหดเงี้ย นั่นน่าจิตสัมผัสด้วยอะทำได้ไงอะ
นอน
ผมว่าเขาเนี่ยไม่น่าจะรอดแล้วแหละ
โอ้ shit
เฮ้ยทำไมไม่ตึงโซ่เอาตึงโซ่แล้ว ระเบิดตัวเอง ยังกลับมาได้ครับยังไม่ตายครับยังไม่ตายแต่ก็ตายครับ
กำเลย
<laughs> กากจุงเบย <laughs> บอกเขาไม่ได้เล่นมาตั้งนานครับเพิ่งกลับมาเล่นใจเย็นใจเย็น แต่ว่าไมค์เขาเบามากเลยไมค์เบามากเลย นะ ผมบอกเขาว่าไมค์เขาเบามากเลย เฮ้ยเกิดมาแล้วเฮ้ย
ฮัลโหลไม่ยินยังวะ ดังยัง นึกว่ามอหลุดอ่ะ
ดูกันครับเขาจะออกอะไรมา ไอ เทมสิ้นคิด
One of your structures is under attack.
เราจะไม่บอกใครนะว่า
<laughs>
เป็นใจเซอร์
เขาจะออก Energizer ครับลา Energize <laughs> สมชื่อครับเพจฮอนเกียน ก็เกียนจริงๆอ่ะ
Serial killer.
โอ้รู้สึกว่าทีมเขาจะโดนอย่างหนักเลยครับ ก็เงียบๆเกมเงียบไปสักพักหนึ่งละ ยังไม่มีการปะทะกัน มาซุ่มครับมาซุ่ม แบบ มารอใครสักคน ที่ ต้องโดนใจ เล่นเฟซแป๊บโอ้โหแม่งโคตรอินดี้เลย
Massacre! One of your structures is under attack.
ผมมาแล้ว โอ้โหฆ่าไปได้2ตัวแล้วครับยังไงโอ้นึกว่าพีเดวินวอล์กได้ บึ๊บ ติดตันครับติดตันยังไงสกิล2ล้านไหม เดินตามแบบ ใจร้ายอ่ะ
โอ้แม่เจ้า
ปากดีเลย
ไอ้เหี้ยกระตุก
เดี๋ยวผมบอกกัน ปากดีจัง
Invisibility.
<laughs> เขาบอกว่าเขากระตุกครับไม่รู้เป็นข้ออ้างหรือเปล่า
Haste. Serial killer. Massacre. On fire. One of your structures is under attack.
แป๊บนึงครับดูเขาเล่นไปก่อนครับ
Time is passing. Fatal choice.
Time is passing. For now. Fatal choice.
มาแล้ว นั่นน่าซื้อหวาดเองซะด้วยแล้วเขาไปอยู่ไหนเนี่ย
One of your structures is under attack.
โอ้ยมี คนทักมาเดี๋ยวขอ ตอบก่อนนะแป๊บนึง รู้สึกว่าเขาจะหลุดนะเนี่ย
โอ้ยหลุดหลุดหลุดเฮีย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
จริงด้วยครับเขาหลุด แหม มาก็บ่นเลย
โอ้ยหลุด
ปากหยาบคายจังหยาบ คายจัง <laughs>
Fatal choice. For now.
เขาก็ได้มาละ ไอเทมที่เขา
One of your structures is under attack.
คิดว่ามันดีนักหนา Energizer <laughs> นี่เป็น support ในตัว
On fire.
มันชอบหลุดอ่ะไม่เห็นรอแม่งกระตุกอ่ะ
คิดยังไงกับการที่ออก Energizer มาครับ อ้าวเจอแล้วตัวหนึ่งอ้าวยังไงอะไรเนี่ย เป็นไรเนี่ย เอา อะไรเนี่ย เฮ้ยคุณทำอะไรเนี่ย
เอ้ากระตุกไอ้ฮะ
เขากระตุกเขากระตุกเขาบอกเขากระตุก
กระตุกอ่ะ
อ้าวลุมกินโต๊ะจีน ตายครับโดนไฟลุกไฟ skill 3ลุกตาย ยังไงยังไงบึ๊บ เอาเขาให้เราครับเฉยเลย
ผมกระตุก้อ่ะ
เอ ยดีดีดี ข้ออ้างหรือเปล่า ข้ออ้างหรือเปล่า
ไม่ได้ข้ออ้างไม่ได้ข้ออ้างพูดจริงเมื่อกี้นี้แม่งจะที่จริงอะได้ Berserker ด้วย ที่จริง
เออเออใช่ใช่ผมเห็น
กู Berserker แล้ว
มันจะตายอยู่
ก็ใช่ไงแม่งกระตุกอ่ะ
2,700ออกอะไรคุณ
เดี๋ยวก่อนรอสักครู่
ออกนี่เลย Codex เนี่ยเอาป้อมแล้วออก Codex เลย
Have destroyed a Legion tower. Time is passing. At last.
ได้ได้
<laughs> ออก Codex ครับเฮ้ยซื้อหวาดมาก็ปักดีทำไมไม่ปักอ่ะ
เออหวานลืมปากหวานเลยปากมันหลุดไงมันเดี๋ยวหลุด ยวหลุดลืมว่ามีของอะไรมั่ง
เขาออกคนเด็กครับ <laughs> นี่มันสายเกียร์นี่หว่า โอเคครับ โอเคโอเคฟาร์มไปดิปล่อยตัวฟาร์มไปดิ เขาบอกว่าเขาจะไปเล่นเฟซแป๊บหนึ่งครับผมก็เลยบอกว่าเออปล่อยตัวฟาร์มไว้ก็ยังดี ก็ หายไปเลย อะไรเนี่ย <laughs> เล่นเฟซนานครับแฟนเขาโหด <laughs> ป๊อตครับป๊อต เดี๋ยวผมแซวก่อน
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
คุยกับ แฟนเหรอ
ผมว่าเด็กๆ3น่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แทนที่อะไรครับ เลิกไปแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โคเด็กมาส่ง แล้วโคเด็กมาส่งแล้วเดี๋ยวดูความเกรียนของเขากันว่าจะเกรียนแค่ไหนอะ สำหรับลา ตัวนี้ออก Energizer ออกโคเด็กจ้าเอครับจ้าเอยังไม่บวกครับ รู้สึกว่าผมว่ารู้สึกมันจะมีซ้อนเยอะนะ ผมว่าแล้วบึมเลย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยกูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย
โอนส้นตีนอย่างเดียวครับ เกิดมาแล้วไงต่อถางป่าไปแล้วโอ้โห โคเด็กช็อตตายครับโคเด็กช็อตตาย
Massacre! The Hellborn have destroyed a Legion tower.
คุณบอกเขาเลยเดี๋ยวรอดูใน YouTube ได้เลย
Illusion.
คุณบอกเลยเดี๋ยวรอดูใน YouTube เอา <laughs>
คุณคิดยังไงกับการอัพโคเด็กครั้งนี้ คุณ
Channel ลีนี้เลยเนี่ยบอกไป search ไปใน YouTube <laughs> เดี๋ยวอัพแล้วจะเห็นเอง <laughs> โอเคเดี๋ยวมาบอกชื่อฮีโร่กันก่อน ฮีโร่ฝั่งเขาก็มีไม่ใช่ฝั่งเขาฝั่งนู้นฝั่ง อีกฝั่งนึงอ่ะฝั่งลีเจียนนะครับก็มี วาเคลลี่เดี๋ยวแป๊บนึงครับพาก่อน ตอนนี้ครับบวกโคเด็กช็อตตาย <laughs> นี่มันลาสายเกียร์นี่หว่า สายเกียร์นี่หว่า เอามา พูดถึงเรื่องฮีโร่ต่อ
วันนี้เราพบกับเกียนนะครับเราจังหวะนี้ไม่น่าเชื่อว่าเกียนเขาจะเกียนได้ขนาด
<laughs> ก็มี ลีเจียนนะครับก็มีวาเคลลี่ครับ มังกี้เอามังกี้ออกไปแล้วอะ แต่ตะกี้มังกี้ตายนะ เพื่อนเอามาเล่นมั้ง แล้วก็มีนี่ครับอะไรเบอร์เซอร์เกอร์ แฮมเมอร์สตอมครับแล้วก็พีเดเตอร์ ฝั่งเราก็มี วาเดนครับ บัตฮันเตอร์ อัมมันลา รีเวนแนนต์แล้วก็โซสติลเลอร์ครับ อันนี้มาเล่นคนเดียวนะไม่ได้มากับคนอื่นเลยโอ้โหโคเด็กช็อตชุดเดียวครับชุดเดียว <laughs> ตาย นี่มันสายเกียร์นี่หว่า เฮ้ย18 นาทีแล้วเดี๋ยวคลิปนาน เอ็นป้อมไปเร็ว มันอัพช้าคลิปนานอัพช้า ไปปากดีใส่เขาขับคอนซะจะได้ลงเร็วๆโอ้ยหน้าด้านจริงๆเลย ยังไงหอกไม่โดนใครครับ แม่งไม่เคยเช็คแมปเลยไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs> ดูโคเด็กก่อนเวลอะไร เวล4ครับตอนนี้มีตังค์ 1,500 ถ้าซื้อก็เวล5แล้วอะ gold per minute 660ผมไม่ถือว่าเยอะนะ ไม่ถือว่าเยอะเพราะมันเป็น CM อะผมเลย เฉยๆอะ <laughs>
Time is passing.
เฮ้ยไปเอาป้อมบนบ้างดิ
On fire.
ผมก็บอกให้เขาไปเอาป้อมบนหน่อยจะได้แบบ กดดันฝั่งนู้นให้แบบคอนเถอะแหมเนาะอะไรพวกเนี้ย เกี่ยวป่าวะไม่รู้ดี <laughs> ก็ฝั่งนู้นก็เริ่มมีของแล้วผมก็กลัวพีเดจะเกิดอะเนาะ พีเดเกิดแล้วมันสู้ยากครับพูดเลย
มึงไม่ใบ้อะไรเหี้ย
อ้าวใบอะไรไม่รู้ <laughs> แทะต้นไม้ไปดีโอ้โหต้นไม้ยังไม่หมดครับตั้งแต่ซื้อมา โอ้โหบัตรได้โคเด็กแล้วช็อตกันแหลกลานมันเลย โคเด็ก2ตัวครับช็อตกันคนละทีก็ตายแล้วครับ
One of your structures is under attack.
เฮ้ย2,000ซื้ออะไรอ่ะ เฮ้ยโคเด็กยังไม่เวล5เลยอ่ะ
โอ้ยเล่นดีไม่ต้องห่วงไม่ต้องล้อแม่ง แค่นี้ก็แรงละ
นี่ขึ้นมาแล้วครับโคเด็กช็อตไปยังไง ยังไงยังไงครับยังไม่ตายครับ ถึงตายก็ยังมีเกิดใหม่อยู่ครับ ตายเองแล้วเนี่ยแม่งระเบิดตัวเองทำไมก็ไม่รู้ ไม่กลับครับยังไม่กลับ มันไม่รู้ไปเอามาจากไหนว่ามีชีวิตที่สองมั่นใจสองชั้นมั่นใจครับ เฮ้ยเอาโคเด็กไปฉีดล้าดิ เร็วมีชีวิตที่สองกลัวอะไรอ่ะฉีดล้าแม่งเลย ก็มีการโหวตขอยอมแพ้มาแต่คงไม่กดหรอกมั้งเพราะทีมเขาก็คงจะรอ
เนี่ยแบบ ด้วยว่ะ
Predator เกิดแหละมาครับโดนไป5วิยังไงยังไงมีใครเข้าไหม เอ้าอะไรไปหิวบ้านเขาอะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ อ้าวโดนด้วยโดนด้วยยังไงครับ แวะซื้อของก่อนแวะซื้อของก่อน ของมา ปับปับ ยังไงตายครับตายแล้วตายแล้วบุ๊บ สวยมากอ่ะโอ้โห จะบวกไหมไม่บวกครับเลือกที่จะไม่บวก ออกบิงมาครับออกบิงมา รอดครับยังไม่ตายแล้วเนี่ยยังรอดเว้ยไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ <laughs> เจนโนไซด์เลยครับ
อะไรวะ
<laughs> โคตรเกรียนอ่ะ
เมื่อกี้
เฮ้ยรอดได้ไงเนี่ย ถ้าเป็นพีเดนี่เครียดเลยนะเนี่ยอีกทีเดียวเองอะ
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง
ออกบิงมาครับเกรียนสุดๆเขาไม่ออกกันเวทนะดูดีๆดิ
อะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอะเล่นเฉยๆเลยอะอะไรวะ
เฮ้ยโคเด็กเวล5ยังอะ
ฮะ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อ้าวอะไรเนี่ยเริ่มมีกงเริ่มมีกลิ่นแล้วยังไง รู้สึกว่าวาเดนก็ ไปบูบนคนเดียว เขาพับจอเล่น Facebook มั้งไม่รู้ดิ <laughs> เฮ้ย เล่น Facebook อยู่ได้เฮ้ยอัดคลิปอยู่ตั้งใจหน่อยดิ
ได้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 
เฮ้ยออกนี้ดิที่กำลังฮิตอะกระจกอะกระจกอะ
กระจกอะไรวะ
ไอ้ที่มันฆ่าแล้วอันนั้น Icon of Godness อะ กำลังฮิตเลยเนี่ย
โอ้โหเรียกซะลาวเลยกระจกกระจก
อ๋อแล้วเขาเรียกอะไรแล้วเขาเรียกอะไรกัน
Icon of the Goddess เนี่ย
โพแดงพ่อมึงอะ <laughs> ขอโทษมีคำหยาบก็เฮฮาครับเพจเราเกรียนอยู่แล้วอย่าไปคิดมาก เฮ้ยเอาบาแลกบนดิโหรีบจบเนี่ย24นาทีแล้วยังไม่จบเลย
เราบาแหลกดิ
เอาบาแลกบนเร็วๆอยากรีบจบแล้วเนี่ยกว่าจะตัดคลิปตัดอะไรอีก นี่ครับตุ๋ยเลยทุบทุบทุบ เดี๋ยวพีเดกระโดดอยู่เหมือนกัน โอ้เด็กฉีดไปแล้วครับตายไม่มีคำอธิบายใดๆโอ้แหลกลานอะไรนะก็ไม่รู้
มันจะหอม
Barracks has been destroyed.
จบไปแล้วครับก็ สกอร์อยู่ที่18-38ครับ zagolfgap เราฆ่าไป13เอ้ยฆ่าไป16ตาย3ครับก็สวัสดีครับ